Welcome to Feedpod.
แอร์กิตติเบียว Feedpod และกิตติเบียวภูมิใจนำเสนอ SAY ทู SEIYUU เมาให้โลกรู้กับเซยูที่รัก
สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ Say to Say You นะครับ เมาให้โลกรู้กับ Say You ที่รัก วันนี้เราเดินทางมากันเป็น part ที่ สามสิบสาม แล้ว ก็อยู่กับผมนะครับผมพิธีกรคนดีคนเดิมนะครับผมนิโตะนะครับผมจากเพจ KritNibyou ในวันนี้นะครับเราก็ได้มีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับผมที่จะมาร่วมขายนักพากย์กันในวันนี้นะครับผมซึ่งผมก็ได้ยินมาว่านะครับเป็นนักพากย์ที่มีผลงานมาอย่างยาวนาน แล้วก็มีผลงานดังๆหลายๆเรื่องที่พูดไปแล้วหลายๆคนต้องร้องอ๋อแน่นอน จะเป็นใครยังไงเดี๋ยวเราให้แขกรับเชิญของเรามาเล่าให้ฟังกันดีกว่านะครับผมเชิญแขกรับเชิญของเรานะครับผมคุณข้าวป้างครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อข้าวป้างครับผม
เป็นยังไงฮะมารายการนี้ครั้งแรก
ใจเต้นตึกตักตอนนี้หัวใจผมเต้นรัวๆเลยครับ
<laughs>
<laughs> มันตัวสั่นเนี่ยฟังจากเสียงผมมันจะรู้สึกสั่นๆมาก
อา สบายๆครับผม <chuckles> วันนี้เรามาขายใครครับเนี่ย
ครับ อ๋อผมมาขายคุณซาโตรินะครับผมเป็นนักพากย์ที่ผมชอบมากเลย
อ๋อ ให้แบบว่าท่านผู้ฟังได้ลองฟังดูนะครับผมว่าเขามีความเป็นมายังไงนะครับผม
ครับคุณซาโตรินะเกิดเมื่อวันที่สองพฤษภาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดปัจจุบันอายุสิบสองปีแล้วครับแต่งงานมีลูกแล้วหนึ่งคนแล้วก็เลี้ยงแมวสองตัวครับผมชื่อลายและฟูทำงานเป็นเซยูตั้งแต่สองพันสองอ่าถ้าเกิดว่าเอ่อจริงๆจะเริ่มตั้งแต่สองพันหนึ่งช่วงที่เขาจบใหม่ๆมีชื่อในวงการเป็นอาซากุระซูซูเนะแล้วก็นาโตสะเกิดที่จังหวัดฟุกุโอกะ
อืม อืม
เมืองคิทาคิวชูเคยมีรายการวิทยุเป็นของตัวเองชื่อซาโตรินะโนะอาโนโซราไอมาโช
อืม
F ที่จะไลฟ์พูดคุยทุกวันพฤหัสและเคยได้รับรางวัล
อา
Best Actress in Leading Role จากรายการ Seiyu Award ครั้งที่ แปด ที่จัดขึ้นในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสี่ จากผลงานของมิสกะมิโคโตะครับ
อืม อายายบิลิบิลิ
อ่าแล้วก็อยู่ในสังกัดไฮเคียวครับผมโตเกียวไฮยูเซกาสึเคียวโดคุมิไอครับ
ทีเนี้ยครับทางคุณข้าวป้างเนี่ยครับรู้จักกับคุณลินะได้ยังไงครับ
ช่วงป หก ครับผมไม่มั่นใจว่ามันมันมีช่วงเก็บเวลาช่วงนั้นอยู่คือมันมีอนิเมะเรื่องหนึ่งแบบว่าอนิเมะฟูใจซูโนฮาระโซที่เขาพากย์เป็นคุณซูโนฮาระเป็นเจ้าของหอแล้วตอนนั้นอ่ะก็มีเอ่อเกม
อืม
Tale of Berseria มาพอดีเขาพากย์เป็น Velvet Crow อ่ะ
อืม
เป็นวินาทีแรกที่ผมรู้สึกว่านี่เป็นตัวเอกที่ผมหลงไหลแล้วชอบมาก
อืมๆ
การสื่ออารมณ์อะไรอย่างเงี้ยผมชอบมากๆอืม
อาเฮ้ยต้องบอกว่าแบบคนที่มารายการนี้หลายๆคนเป็นแฟนซีรีส์ Tales กันหมดเลยนะเนี่ย
เออใช่ใช่ผมไปดูตอนนึงคุณโคสุเกะอะรอบนั้นอะยูริโรเวลอะ
ใช่ไหม อา
แบบตอนแรกแบบมันมีเปล่าวะมันเราคงจะไม่ใช่แกะดำใช่ไหมเอ้ยมีจริง
อา ตอนที่แล้วก็นักพากย์ซีรีส์
อ่า
Tales เหมือนกันครับ
ฮะ
แล้วเขามีผลงานอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่แบบว่าเด่น ๆ เลย อะไรเงี้ย
เด่นๆตอนนี้เลยใช่ไหมครับก็จะมีอูล่าจาก
ครับผม
Genshin Impact
อาก็ต้องรู้จัก
ในตอนนี้นะแล้วก็นิจิมะมาโคโตะจาก Persona ห้าแล้วใน
อือ ๆ
Idol Master ก็เป็นซิงคาวะจิฮิโร่สกาดี้อาร์คไนท์อ่าประมาณนี้ครับแล้วก็อ่าอีกคนนึงแถมเลยองค์หญิงฮิลลิ่งจากโอซามะแรงกิ้งครับ
อา จาก จากที่ผมไปหา ๆ ดูนะ แอบส่อง ๆ มา ถ้าเกิดเอาแบบตัวที่ผมรู้จักเลยน่าจะมี Hino Rei อา นี้ Sailor Moon อาเคียวเคียวมา
อ่าอ่าใช่เซเลอร์มาร์
เออ ใช่ เซ เคียวมาเลยนะ <chuckles> พิธีเคียวเฉยเลย
อืม
โทษ อา Sailor Mars โทษ
<chuckles>
ๆ ผมหลอน <chuckles>
<laughs>
เอาอยู่ดี ๆ เป็นพิธีเคียวเฉยเลย
เออพี่ที่เขียว
ครับ อา มี Kaoru จาก Amagami เอส เอส ใช่ไหม
อ่าใช่รุ่นพี่ผมอยาก
อาผมก็ชอบเหมือนกันคนนี้ ในเรื่องในเรื่อง
<chuckles>
แล้วก็มีเป็น Negi คุงจาก Negima ใช่ไหมอา
อ่าเนกิมะเซนเซ
อา ใช่ครับ Negi Springfield อา โอ้โฮ หลาย ๆ เรื่องก็ โอ้โฮ ดัง ๆ ทั้งนั้นเลยเอาจริง
มีซีรีส์แบบ เจ อาร์ พี จี ที่คุณเนี่ย Xenoblade Chronicle สามอย่างเงี้ยเขาพากย์เป็น A ใน
ๆอืม
Monster Hunter Rise Hinoe ครับ
อืม ๆ โอ้ มี Monster Hunter ด้วย
อ่า อ่าใช่ Monster Hunter พี่สาวเสียงสบายๆชิลๆผ่อนคลายอย่างเงี้ย
อืม ก็พากย์เกมเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับพากย์เกมเยอะมากแบบมีเกมมือถือเกมมือถืออย่างงี้บางบางเกมก็อารมณ์หายใจจากไปแต่ยังอยู่ในใจผมเสมอครับ
อืม
<chuckles>
<chuckles> เสน่ห์ของเขาตรงไหนครับที่ทำให้ อ่า ทางคุณข้าวป้างชอบเขาครับ?
เสน่ห์เลยใช่ไหมครับเสน่ห์ผมชอบที่ตอนเขาพูดปกติผมก็รู้สึกว่าผ่อนคลายหัวใจผมอะ
ใช่ครับผม อากระชุ่มกระชวยเลย
เออแบบเออ เออแบบเออใช่ใช่แบบมันมันมันอ่อนนุ่มมันอ่อนหวานไปได้เรื่อยๆเหมือนสายน้ำอะครับแล้วก็พอถึงช่วงที่เขาพากย์ตัวแบบแรงๆโกรธๆก็จะรู้สึกแบบโยชิชิไนแบบแรงๆออกมาแบบ
อา อา ๆ ๆ
feeling มันได้มากอะอ่ะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทางด้านไหนผมโอเคกับทุกอารมณ์ของเขา
เขามีผลงานเพลงบ้างไหม พูดถึงเพลงหน่อย
ผลงานเพลงถ้าผลผลงานเพลงเก่าๆอย่างเงี้ยเราอาจจะหายากหน่อยเพราะว่ามันคือแผ่นที่ผลิตเมื่อสองพันห้าแล้วมันแบบ
อือ ๆ
มันปลิวไปหมดแล้วอ่ะถ้าถ้ามีก็คือในช่วงนี้ก็จะเป็นอ่า
อืม
Free and Velvet ของ Tales of Homeroom ที่ร้องกับคุณอาซากุระอาซุมิครับ
อืม
อ่าที่เขาพากย์เป็นลาฟิเซตแล้วเขาเป็นเวลเวตแล้วก็ร้องเพลงคู่กันเป็นดูโอแล้วก็ Stardust Children ที่ร้องคู่กับคุณฟุคุยามะจุนครับ
อืม
อืมแล้วก็มีอีกเพลงที่ผมแบบว่าฟังบ่อยๆก็จะเป็น เมเลเฮนจิของสุกิอุตะครับผม
อืม
อ่าเนี่ยเพลงผลงานเพลง
พูดถึงเรื่องส่วนตัวเขาหน่อยไหม เรื่องส่วนตัวของเขา เขามีงานอดิเรกชอบทำอะไรบ้างครับ พอทราบไหม?
อืมที่ผมพอทราบคือก่อนที่เขาช่วงที่เขาจะแบบจะมีลูกหรือว่าหรือหรือตอนปัจจุบันตอนนี้ก็ตามเขาเป็นคนที่ชอบบันทึกความทรงจำครับ
อืม อืม เขียน Memo อะไรงี้ใช่ไหม?
ใช่ครับ อ่าเป็นบันทึก memo เพราะว่าในช่วงที่เขียนบล็อกเนี่ยผมเคยไปเห็นผ่านๆตาอยู่ว่าเขาจะชอบแบบเขียนความทรงจำตอนที่เขาแบบทำงานร่วมกับใครอะไรยังไงอ่ะอ่าประมาณนี้ครับแล้วก็คิวโดยิงธนูแล้วก็มี
อืม อายิงธนู
calligraphy ของญี่ปุ่นครับ calligraphy ก็ไอ้พวกแบบเขียนตัวอักษรอย่างเงี้ยครับ
อา
อ่าวิจิตรศิลป์
แล้วผมได้ยินมาว่าเขาเลี้ยงแมวเนี่ย อันนี้ยังไงครับ มีอะไรเล่าไหมเกี่ยวกับแมว?
<chuckles> เลี้ยงเขารักแมวมากคือ <chuckles> ใน Twitter เขาอะผมจะเห็นเขาลงรูปแมวเปอร์เปอร์เซ็นต์งานก็จะพอๆกับแมวเขาหน่อย
อา
<laughs> แบบ
โอ้โฮ
แมวนอนกลับบ้านมาเจอแมวอบอุ่นหัวใจนี่ประมาณนี้
อาๆ ๆ เฮ้ย ผมเก็ตอยู่ เก็ตอยู่ นักพากย์หลาย ๆ ท่าน ที่หลาย ๆ ท่านมาขายก็เป็นทาสแมวเหมือนกันครับ
<laughs>
เออ จริง ๆ
คุณนัตสึกิเขาเลี้ยงแมวนี่เป็น voice actor ด้วย
อา มีเรื่องราวอะไรที่แบบว่าคิดว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าในมุมแบบที่เรายังไม่รู้บ้างไหมครับ?
ผมว่าเป็นของที่หายากมาก เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยจะหลุดให้เห็น
อืม อา ไม่มีหลุดเลยใช่ไหม?
<laughs> ไม่มีหลุดเลย แต่แต่วีรกรรมที่แบบผมคิดว่าสมาธิดีเจ๋งมากอ่ะ
อือ ๆ
ก็คือช่วง
อา
Tales Festival ปี สองพันยี่สิบสาม คือในตอนวันแรกนั้นอ่ะมันจะมี
อือ ๆ
skit ที่เขาเล่าว่าในเนื้อเรื่อง stage นั้นก็คือนักผจญภัยในเทซีรีส์ Tales เขาจะย้อนกลับไป เขาย้อนเวลากลับไปในงาน Tales Fest เก่าๆ ทีนี้มันจะมีมินิเกมในปีแบบ สองพันสิบหก อย่างเงี้ยที่เป็นเกมใบ้คำใส่หูฟังแล้วใบ้คำกัน ซึ่งซึ่งในปี สองพันสิบหก อ่ะคุณซาโตรินะเขาเป็นหัว และผมจำได้ดีเลยว่าที่เขาได้เป็นเป็นชื่อทำให้ตายท่าที่สองของเวเวตเขา
เฮ้ย ๆทำไม
เอ
ทำไมพล็อตมันคุ้น ๆ แรปมันคุ้น ๆ อา ต่อเลยครับ เชิญเลย
อ่าใช่อ่าอ่าถ้าผมบอกว่านามัสเตโอซาก็รู้เลยอ่ะ
ๆ เฮ้ย ไอ้
<laughs>
Episode ที่แล้ว
แอป <laughs> มาเลย
<chuckles>
แล้วแล้วคนโดนแกงรอบนั้นมันจะเป็นป๋าเคนจิโร่ซูดะ
เฮ้ย อา
เออใบ้กันอะไรวะไม่รู้เรื่อง แต่อันเนี้ยตอนนี้สลับกันคุณซาโตริน่าเขาจะอยู่ท้าย แล้วคนโดนแกงก็คือคนก่อนๆแทน แต่เนี้ยแบบคนอื่นโบ๊ะมากว่าแบบ อืแต่คุณซาโตริน่าแบบถึงคนสุดท้ายพวกเขาเหมือนแสงความหวังเขาอ่านปากอ่ะอืมอ๋อคือรู้เลยว่านี่คือท่าไม่ตายที่ฉันพากเอง
อือๆ
สิ่งที่บิดเบือนจากคอมบูชาบาไซโกอะไรสักอย่างอ่ะเป็นโยชวชิไนเซปะเมโชกิคิได้ชิวๆ
อา อา ๆ โอ้โฮ นมัสเตกันไป พ ไอ้ episode ที่แล้ว ไม่น่าเชื่อ
<laughs> นามาสเตโอ
ไม่ ไม่น่าเชื่อ อ่า episode ที่แล้วเป็น อ่า คิมุระ เรียวเฮครับ
อ๋อโอ้ยโอ้ยคู่กันเลยในเนื้อเรื่องนี่เป็นทวดกับหลานกับเหลน
อา คือต้องเล่าอย่างงี้ครับท่านผู้ชม ก็คือในตอนที่เราอัดกันเนี่ย เทปตอนที่ สามสิบสอง เนี่ยยังไม่ได้ปล่อยนะครับ ทางคุณข้าวป้างอาจยังไม่รู้ว่านักพากย์ของตอนที่ สามสิบสอง เป็นใคร แต่ตอนที่ฉายเนี่ย อ่า ทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้ว ผมก็ไม่ได้แบบสืบมาก่อนด้วยนะว่าเขาแบบจะแบบว่าไอ้นี่ลิงก์กันอะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับในเทล Tales Festival มันคืองานแสดงเสียงของ
อือ ๆ
seiyuu ที่เขาจะมารวมตัวกันนะครับก็คือมันจะมีแบบรุ่นใหญ่ๆแบบน้าๆเขาแบบมารวมตัวกันแล้วแบบมันจะลิงก์กันง่ายมาก
เออ แต่ก็ไม่คิดว่าแบบว่าจะแบบจะบังเอิญขนาดนี้ หรือว่าเป็นแผนการของคุณฟลุ๊กกันนะ
<laughs>
<chuckles> อา อันนี้ผมไม่รู้นะครับ
ดูกันได้ครับเพราะว่าใน Tales Festival ที่เป็นแบบ skit special skit ตอนนี้ก็เอาลง Youtube ของเขาแล้วเราก็คือไปตามดูย้อนหลังได้ในขณะเดียวกันก็สามารถซื้อแผ่นดูเต็มได้เหมือนกันครับ
อืม ๆ ทีเนี้ยครับ พวกของสะสมเนี่ยมีอะไรบ้างครับ?
ที่สะสมก็จะมีแผ่น Tales of Berseria ของ พี เอส สาม ครับเป็นของโซนญี่ปุ่นที่แบบมีขายแบบเหมือนช่องขายของของเขาครับที่ที่มีผมมีแค่นี้จริงๆ
อืม อือๆ อา แล้ว แล้วบน Steam มีไหมครับ?
เหมือนเดิมครับบน Steam ก็เกมเขาครับ Tales of Berseria ของตายของแน่ของนอนครับ
อา จัดแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม?
เออแน่นอนครับแล้วก็จะมีอ่าเซนรันคากุระที่เอ็กกับเน็ตจูเนียครับอ่าภาคนินจาวอลอย่างนี้อ่าใช่ผมผมก็มี
อืมอ๋อ Neptunia อา
ก็น่าจะมีอยู่แค่นี้ เพราะว่าผมแบบว่าเล่นเกมก็ไม่ค่อยเยอะเล่นพอพอประมาณ
อา ซีรีส์ซีรีส์ Tales นี่ครบทุกภาคไหมครับ?
ในเครื่อง Steam ตอนนี้มีครบทุกภาคแล้วครับ
โอ
มี Alice Berseria Symphonia Vesperia Zestiria ในภาคพี
้ อืม
เอส สาม ผมก็เก็บเกือบครบแล้ว มี Xillia Xillia เขาพากย์เป็นเพรซ่าด้วยครับ
อา
เป็นตัวร้าย
อา ๆ โอ้โฮ นี่แฟนตัวจริง ซีรีส์ Tales ผมเคยซื้อมาแต่ไม่ แต่เล่นไม่จบ ก็คือซื้อมาตอนลดราคา <chuckles> งั้นเรามาเข้าสู่ช่วงแบบคำถามที่ดูจริงจังกันนิดหนึ่งดีกว่านะครับผม
อุ้ย
ถ้าเกิดว่าคุณ Sato Rina เนี่ยอยู่ตรงหน้าเนี่ย มีอะไรอยากจะบอกกับเขาครับ?
อ๋อ มีอะไรอยากจะบอกใช่ไหมครับ เอยอันนี้จับเวลาไหมครับเนี่ย
อ๋อ ไม่ครับ ๆ เชิญเลย ๆ เต็มที่
อ๋อ
ยัง ยัง
อืม <coughs> ถึงว่ามันจะฟังดูเหมือนคนโรคจิต แต่ผมอยากจะบอกว่า
นะ
ผมขอบคุณมากๆครับ
อือๆ
ที่พากย์บทบาทของเวลเวตเป็นสิ่งที่ผมคุ้นเคยตั้งแต่ตอนป หก จนตอนนี้ผมกำลังจะจบม หก แล้ว ผมรู้ว่าคุณใส่ใจกับทุกๆงานที่คุณลงเสียงเสมอ การสื่ออารมณ์ความรู้สึกคุณทุ่มเทกับบทบาทมากๆ ที่คุณส่งอารมณ์มาถึงคนดูได้ บทเพลงที่คุณร้องเสียงที่อ่อนนุ่มที่อ่านจดหมายของผู้คน คอยบันทึกความทรงจำถึงงานเก่าๆที่คุณเคยฝากไว้จากทุกๆเรื่อง คุณไม่เคยทอดทิ้งมันเลยแม้แต่สักครั้งเดียว ในวันที่คุณร้องไห้เพราะงานสัมภาษณ์อาเรียนั่นเป็นช่วงเวลาที่ผมจำได้ดี ว่าคุณใส่ใจกับมันมากๆ คุณคือความทรงจำและพลังไฟของผม ขอให้มีชีวิตหลังจากนี้ก็มีความสุขครับ สุขภาพแข็งแรงทั้งไลม์และฟูยืนยาวด้วยครับ ขอให้ลูกของคุณเติบมาอย่างแข็งแข็งแรงด้วยเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นพลังให้กับทุกๆคนหรือตัวของคุณได้เหมือนกันครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็รักมากๆครับ
พอผ่านช่วงมีอะไรอยากบอกไปแล้วนะครับผม ก็มาถึงช่วงสุด challenge ของเรานะครับผม
โอ้ my god
Challenge Make us Strong นะฮะ เดี๋ยวอธิบายกติกากันก่อนนะครับผม อ่า เผื่อท่านผู้ชมยังเพิ่งเข้ามาฟังใหม่หรืออะไรยังไงนะฮะ เราจะให้เวลากับแขกของเรานะครับผม เป็นเวลาทั้งหมด หนึ่ง นาที ให้ขายนักพากย์ท่านนี้ยังไงก็ได้นะครับผม ให้กับคนที่ อ่า อาจจะยังไม่รู้จัก หรือว่าอยากจะลองมาติดตาม ได้ลองมาติดตามเธอกันดูนะครับผม พร้อมไหมฮะ
<laughs> พร้อมครับ
โอเคครับ ถ้าพร้อมนะฮะ หนึ่งเวลานี้เป็นของคุณครับ เชิญเลยฮะ
ครับการในในส่วนของคุณซาโตรินะตอนนี้มีผลงานใหม่ๆที่กำลังจะออกมานะคือ Blue Exorcist นะครับ ก็พากย์เป็นคิริคากุเนะชูระนะครับ แล้วก็ใน Bleach ภาคเลือดพันปีก็พากย์เป็นชูทาระเซนจูมารุครับผม แล้วก็นี่เป็นผลงานใหม่ๆที่สามารถในตามได้ในตอนนี้ แล้วก็เรื่องโอซามะแรงกิ้งก็พากย์เป็นอุนหงีฮีลิ่งครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากดูผลงานเด่นๆของเขาในตอนนี้ก็จะเป็น Velvet Crow ที่ผมขออวยจากใจจริงนะครับว่านี่คือผลงานที่ขึ้นหิ้งในสายตาผม ไม่ว่าจะผ่านไปสิบปียี่สิบปี ลองตามดูครับ และคุณจะไม่ผิดหวังเลยกับเสียงในทุกๆอารมณ์ทุกเรื่องราวทุกบทบาท ไม่ว่าจะเป็นเสียงไหนเขาก็พากย์ออกมาได้ดีหมดเลยครับ ขอแค่ลองตามดูครับ ลองฟังดู หรือว่าจะฟังรายการวิทยุของเธอดูก็ได้ครับ หรือว่าจะฟังเพลงที่เขาได้ขับร้องร่วมกับคนอื่นก็ได้เหมือนกันครับ ในแต่ละอัลบั้มถ้าหาได้ก็อยากให้ลองดูด้วยครับ อ่า มี มี มีอะไรอีก เอ่อ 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 <laughs> เหมือนผมพูดไปหมดแล้วอ่ะ <laughs>
อา โอเคครับ อา อ่า นี่ก็เป็น หนึ่ง นาทีนะครับผม ที่จริงผมแอบบอกนิดหนึ่งว่าความยากของมันคือไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะมันจำกัดเวลา แต่ว่าไม่ บางทีอะเวลามัน มันเหลืออยู่
ตามเราไม่ทัน
อ่า ใช่ เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรถูกไหม เออ นั่นแหละคือความยากของมันนะครับ <chuckles> อยากจะติดตามคุณ Sato Rina เนี่ยมีช่องทางการติดตามทางไหนบ้างครับ?
อ๋อในช่องทางการติดตามตอนนี้ก็มี Twitter ครับผม แอท Rina Sato ครับ ก็เขียน R I N A S A T O H ครับ
ผมว่าจริงๆก็น่าจะมีคนที่เป็นแฟนคลับเธอหลายๆคนแล้วแหละนะครับที่อาจจะมาฟังเทปนี้เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับอูร่าเหมือนกันนะครับผม
อืม ครับ โหแฟนคลับในตอนนี้เขาอยากโบกหัวผมแล้ว
<chuckles>
<laughs> มีอะไรยังไม่ได้พูดอีกนะ
อ่า ไม่เป็นไรครับ มีอะไรใครที่อยากเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผม
ครับผม
อ่ะ สุดท้ายนี้คุณ อ่า ข้าวป้างมีอะไรอยากจะฝากไหมครับ ผลงานของตัวเองมีไหม
ผลงานมีครับผม
เออ
ผมมีช่อง
อืม
Youtube ส่วนตัวชื่อ SanBoxd ครับ S A N B O X D ครับ ที่เป็นรูปตัวละครสีขาว เอ่อยืนโบกมืออยู่อะครับ
อืม
ก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับการรีวิวเกม
อา
แล้วก็รีวิวการ์ตูนบ้าง แล้วก็
อืม
จะมีคลิปเล่นเกมเรื่อยเปื่อยกับเพื่อนๆครับผม
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
โอ้ยถือว่าเป็นเทปที่ผมแบบว่าหลุดๆ <laughs> สนุกไหมผมสนุกที่ผมได้ได้พูดออกไป แล้วก็เหมือนได้หาพื้นที่คุยร่วมกับทุกๆคนในตอนนี้ แล้วก็อาจจะมีผู้คนที่แบบว่ามาคุยกันในช่องคอมเมนต์ แล้วผมรู้สึกว่าอาจจะมีบางอย่างที่ผิดบ้างถูกบ้าง แล้วผมคิดว่ามันสนุกมากๆกับการที่ผมแบบหาพื้นที่มาคุยกันอย่างเงี้ยครับ
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณข้าวป้างด้วยนะครับที่มาร่วมขายกันในวันนี้นะครับผม
ครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับผมที่อยากจะฟังรายการของเรานะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมรายการของเรานะครับมีทุกเสาร์นะครับผมหกโมงเย็นไว้เจอกันในวิดีโอต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
กลับมาติดตามฟังรายการ SAY ทู SEIYUU ตอนใหม่ทุกวันเสาร์หกโมงเย็น และรับฟังย้อนหลังทาง Spotify Blockdit เพจ Feedpod YouTube ช่องกินดีเบียว อย่าลืมติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ Feedpod และกินดีเบียว เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ